หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราได้เคยนำเสนอข่าวว่า changan Automobile หนึ่งค่ายรถยนต์ของจีนอาจมีการเข้าทำตลาดในไทยเร็วๆนี้ เนื่องจากมีภาพหลุดวิ่งทดสอบของรถยนต์รุ่น uni t ซึ่งเป็นรถยนต์ SUV ของค่าย ล่าสุดความชัดเจนก็เริ่มเด่นชัดขึ้น และค่อนข้างเป็นที่แน่ชัดแล้วว่า changan Auto นั้นมีความสนใจที่จะเข้าทำตลาดในประเทศไทยจริง เนื่องจากเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนมีการสร้าง Facebook Fanpage changan Thailand และ Instagram changan Auto Thailand ขึ้น และจากการตรวจสอบทั้งสองช่องทางแล้ว มีการอ้างอิงถึงเว็บไซต์หลักของบริษัท จึงค่อนข้างมั่นใจได้ว่าข่าวการมาของ changan Auto ที่จะเข้าทำตลาดในไทยนั้นคือเรื่องจริง และสำหรับความเคลื่อนไหวของสื่อทั้งสองช่องทางนั้นเริ่มด้วยการแนะนำรถยนต์ที่ขายดีและโดดเด่นของบริษัท ไม่ว่าจะเป็น changan uni k changan uni t ซึ่งเป็นรุ่นที่ใช้ทดสอบในประเทศไทยที่เราได้เคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้ และรุ่น CS75 Plus ล้วนแล้วแต่เป็นรถยนต์ SUV ทั้งสิ้น จึงค่อนข้างชัดเจนว่า changan ตั้งใจจะลุยตลาดรถยนต์ SUV เป็นอันดับแรก เช่นเดียวกันกับ Great Wall Motor ที่ใช้ Haval H6 Hybrid ซึ่งเป็นรถยนต์ SUV ใช้เปิดตัวทำตลาด และนอกจากนั้นเพจยังมีการแนะนำความเป็นมาของบริษัท changan Automobile ด้วยว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้าง และสำหรับรุ่นรถยนต์ที่ทาง changan ได้นำมาวิ่งทดสอบในไทยนั้น ก็คือรุ่น uni t ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มรถยนต์ SUV ระดับท็อปของบริษัท และเป็นอีกหนึ่งรุ่นรถยนต์ที่มีการดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยงาม มีเอกลักษณ์ ทั้งภายนอกและภายในนั้นให้อารมณ์สปอร์ต พรีเมียม ซึ่งน่าจะถูกใจวัยทำงานอย่างแน่นอนหากมีการเข้าทำตลาดในประเทศไทย และส่วนด้านของขุมพลังของรถนั้น จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาดความจุ 1.5 ลิตร พ่วงด้วยเทอร์โบชาร์จ ให้กำลังสูงสุด 177 แรงม้า พร้อมแรงบิด 300 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยชุดเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch แบบ 7 สปีด ขับเคลื่อนล้อหน้า สำหรับราคาจำหน่ายของ uni t นั้นเริ่มต้นเพียง 120,000 หยวน หรือประมาณ 544,000 บาทในประเทศจีน และส่วนใครที่กำลังสงสัยว่า changan Automobile นั้นเป็นใครมาจากไหน สำหรับ changan Automobile นั้นเป็นผู้ผลิตรถยนต์ของจีน ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เมืองฉงชิ่งประเทศจีน เน้นการผลิตรถยนต์ส่วนบุคคลและรถยนต์เชิงพาณิชย์ขนาดเล็ก โดยบริษัทนั้นก่อตั้งเมื่อปี 1862 หรือเมื่อ 159 ปีที่แล้ว โดยเริ่มจากธุรกิจเสบียงด้านทางการทหาร จากนั้นเข้าสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ โดยผลิตรถยนต์คันแรกเมื่อปี 2559 และทางบริษัทได้ประกาศเป้าหมายในอนาคตว่าภายในปี 2025 นั้น รถยนต์ทุกคันของค่ายจะต้องเป็นไฟฟ้าล้วน 100% และจะยกเลิกการผลิตรถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลทุกชนิด รวมไปถึงไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริดด้วย ซึ่งนั่นเป็นผลมาจากการที่ทางรัฐบาลจีนผ่านกฎหมายที่จะห้ามใช้รถยนต์ที่มีการเผาไหม้เชื้อเพลิง เพื่อความมั่นคงทางด้านสภาพอากาศภายในประเทศ สำหรับตลาดของ changan ในจีนนั้นได้รับความนิยมเป็นอันดับ 2 โดยสามารถทำยอดขายรถยนต์ได้ถึง 1.4 ล้านคันในปี 2016 และมียอดผลิตรวม 20 ล้านคันในเดือนพฤษภาคม 2021 ที่ผ่านมา และด้วยกำลังการผลิต 3 ล้านคันต่อปี ทำให้ changan Automobile นั้นติด top 4 ของค่ายยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน แต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยของเรานั้นตลาดรถยนต์ไม่ได้ใหญ่เหมือนกันกับฝั่งของประเทศจีน การที่จะเข้าทำตลาดนั้น ทางค่ายต้องทดสอบรถ และมีการเก็บข้อมูลให้มั่นใจซะก่อนก่อนที่จะเข้าทำตลาด แต่หากว่า changan คิดจะทำตลาดในประเทศไทยจริงก็น่าสนใจอย่างมาก เพราะว่าเราจะมีรถยนต์ระดับท็อปจากจีนมาให้เลือกอีกหนึ่งค่ายนั่นเอง เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกันบ้าง หาก changan Auto เข้าทำตลาดในไทยเราเร็วๆนี้ มีความน่าสนใจหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ และเพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆ กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ